อ่ะช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับน้องเอมน้องโซกันสักนิดหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ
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 อุ้ยโพสต์กันใหญ่เล
อะไรอ่ะ
ยค่ะ
ทำไมทำกันขนาดนี้
เช้านี้เรามาแบบสับค่ะพี่หนึ่งค่ะ สวัสดีนะคะสวัสดีพี่หนึ่ง
เดี๋ยวนะคะ
สวัสดีพี่ออม แล้วก็สวัสดีพี่มอมหม่อมนะคะ
โซคะสับไม่ใช่อย่างนั้นค่ะ สับทำอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ
อย่างนี้ค่ะ สับ
ขอให้พระลงโทษ
จับแล้วคนละความหมาย
เออ
คืออย่าง
นะคะ
เออ
นี้เราอยากจะถามทั้ง
ค่ะ
3 คนเลยนะคะ ว่าถ้าสมมติมีการประกวดนางงามขึ้นมา อยากจะ cover เป็นใคร
โอ
โอ้โห
้ ย หลายคนน่ะ
เป็นป้ารัตนานี่แหละไหนๆฉันก็ร้องเข้ามาแล้ว
นะคะ แต่ว่าวันนี้ข่าวของเราก็เดี๋ยวจะมีแบบว่ามีคนมา
ค่ะ
cover สำหรับน้องมาริยาที่เป็น MUT เนาะเขามีคนมา
อ๋อค่ะ
cover เยอะมากเลยนะคะเป็นการ
อืม
cover แบบ MUT ในดวงใจ
ใช
นะคะสำหรับเราวันนี้เราก็เลยเป็น
่
cover มาริยามาเลย
โอ้โห
เอา
เราก็กล้าเนาะ
ย
เดี๋ยวติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ
ค่ะ
มีข่าวของมาริยาด้วยเห็นว่าแฟนเขาอยากมีลูก
ใช่แล
จะเป็น้ยังไงเดี๋ยวฝากติดตามกันต่อใน
ว
Pop News Daily ค่ะ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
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 โอ้ยโคบยังไงให้สวยกว่าต้นฉบับนะคะคุณผู้ชม
<laughs>
ก้องห้วยไร่โตตัดพ้อน้อยใจงานวงการบันเทิง มาริยาเผยสิงห์วรรณสิงห์เปรยอยากมีลูก ติดตามรายละเอียดทั้งหมดนี้ได้ใน Pop News Daily
อร่อยแบบไทยจัดจ้านในแบบคุณ รอยไทยใครทำก็อร่อย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมเช่นเคยนะคะ เข้าสู่ Pop News Daily ค่ะ วันนี้อยู่กับสองสาวสุดสวย
ค่ะ
เราก็พูดเองเออเองไปเลย
ใช่แล้ว
เอมSatida แล้วก็คุณโซค่ะ
ใช่แล้วนะคะ วันนี้มาแทนคุณอู๋สัก1วัน2 วันและ 3วัน
ไม่หนึ่งวันนี่ได้ข่าว
<laughs> เดี๋ยวเราจะเจอกันที่หน้าจอนี้นะคะจนถึงวันพฤหัสเลย
ค่ะ
เพราะคุณอู๋เขามีภารกิจสักนิดหนึ่งที่ต้องไปทำกั่บลูกของเขา
ใช
คุณเอมขา
ค่ะ
นะคะอ่ะเรามาอัปเดตข่าวบันเทิงกันบอกเลยว่าถึงแม้ไม่มีอู่นะ มีโซกับมีเอ็มก็บันเทิงแน่นอนนะคะ มาอัปเดตข่าวแรกกันเลยค่ะสำหรับข่าวของนี่เลยหนุ่มก้องห้วยไร่
อืม
เมื่อวานนี้เขาได้มีภารกิจไปเปิดตัวนะคะ เป็นภาพยนตร์เรื่องใหม่ของเขาเลยบักแตงโมนะคะ ก็ถือว่าหายหน้าหายตาไปนานพอสมควรเลยสำหรับหนุ่มคนนี้นะคะ ก็เขาเคยออกมาบอกว่าจะขอไปใช้ชีวิตส่วนตัวกับครอบครัวที่จังหวัดสกลนคร
ค่ะ
สำหรับหนุ่มก้องห้วยไร่เนี่ยเขาก็อยู่ๆล่าสุดเนี่ยก็มีการโพสต์ข้อความใน Facebook ขึ้นมานะคะ ซึ่งพออ่านโดยรวมแล้วเรารู้สึกว่ามันคือการตัดพ้อน้องเอมคือเขียนประมาณว่าไม่มีใครเกิดมาเพื่อเป็นตำนาน
อืมอืม
เราทุกคนเกิดมาเพื่อถูกลืมในวันหนึ่ง
อืม
อาชีพศิลปินเป็นอาชีพที่สร้างความสุขให้ผมและครอบครัวอย่างมาก และไม่อยากเปลี่ยนไปทำอาชีพอื่นแต่สุดท้ายเราทุกคนก็ต้านแรงโน้มถ่วงของโลกไม่ไหว
ค่ะ
ทุกอย่างมันมีเวลาของมันก่อนจะทิ้งท้ายแล้วก็ผันตัวเองไปเป็นพ่อค้า
อืม อุ้ยถ้าอ่านแบบนี้แสดงว่า ก็แฟนคลับก็เลยห่วง
ถูกไหม
ว่าจะไม่ร้องเพลงแล้วหรอจะไม่รับงานในว่งการแล้วหรอ
ใช ใช่ คือทีนี้เมื่อวานนักข่าวเขาก็เลยถาโถมไปเลยงานนี้
ค่ะ อืม
แล้วก็ไปถามหนุ่มก้องมานะคะว่าสรุปเป็นการตัดพ้อจริงหรือเปล่า เพราะว่าข้อความมันก็ดูค่อนข้างที่จะแบบน้อยอกน้อยใจเนาะ
ค่ะ
งานนี้ก้องก็เลยบอกว่าจริง ๆ แล้วเขาไม่ได้ตัดพ้ออะไรเลย เป็นการโพสต์ให้กำลังใจตัวเอง แล้วก็น้องๆรุ่นใหม่ที่เข้ามาอยู่ในวงการเท่านั้นเอง เพราะทุกวันนี้มันก็ไม่มีอะไรแน่นอนจริงๆเนาะในวงการบันเทิงก็อย่ายึดติด
ค่ะ
เขาบอกว่าหลังจากนี้ก็เริ่มวางแผนแล้วในการเป็นพ่อค้าเต็มตัวเดี๋ยวจะมีผลิตภัณฑ์สินค้าออกมาด้วยนะคะ จะเป็นยังไงไปฟังเสียงคุณก้องกันค่ะ
คือมันเป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นจริงกับทุกๆยุคทุกสมัยนะครับว่าศิลปินดารานักร้องไม่ว่าคุณจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนไม่มีใครเกิดมาเพื่อเป็นตำนานมันเป็นคำพูดของพี่โอมค็อกเทลแล้วก็ผมรู้สึกว่าผมรู้สึกดีกับคำพูดนี้คือ เราอย่าคาดหวังกับสิ่งมีกับอาชีพเดียวที่เรามีอยู่อันนี้เอาพูดจริงๆนะผมยังไม่เห็นศิลปินดาราคนไหนที่สามารถมีงานจ้างตั้งแต่เข้าวงการไป30 40 20ไปเรื่อยๆน้อยมากที่จะแบบว่ายืนหยัดอยู่ในวงการได้ก็เลยโพสต์ไปเพื่อเป็นกำลังใจให้ตัวเราเองแล้วก็ให้กับน้องๆรุ่นใหม่ใช่ครับผมว่า โรคระบาดครั้งนี้มันก็เป็นการสอนเราด้วยสอนเราไปในตัวว่าความแน่นอนเป็นไงล่ะอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นพาไปซื้อบ้านซื้อรถเสร็จปั๊บพอเจอสถานการณ์โควิด3ปีติดต่อกันเราเห็นเพื่อนๆเราอะ โพสต์กับแบบว่าไหวไหมก็วางแผนไว้ว่าจะเป็นพ่อค้าทำ สินค้าออกมาขาย แล้วก็เป็นศูนย์รวมกำลังใจให้เพื่อนๆดีกว่าเราสู้นะเว้ยเราไม่จำเป็นต้องร้องเพลงอย่างเดียวเราไม่ต้องเป็นต้องถ่ายละครอย่างเดียววันหนึ่งเราไปขายส้มตำเราได้เงินโคตรเท่เลยดีกว่าไปเป็นภาระสังคมอยู่ดีๆแล้วไปโพสต์ขอเงินจากแฟนคลับช่วยผมด้วยแล้วแฟนคลับเอาเงินมาจากไหนแฟนคลับก็ทำงานเหมือนกันก็อยากให้พี่น้องศิลปินให้คิดถึงเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญเรื่องใหญ่ด้วยครับ
ฟังแล้วก็เหมือนแบบแอบปลงๆอยู่นิดนึงเหมือนกันนะแต่เอ็ม่เข้าใจคือโลกนี้เรายึดติดอะไรไม่ได้หรอกเพราะว่าจริงๆความสำเร็จในปีที่แล้วมันก็ไม่ใช่ความสำเร็จปัจจุบัน
ใช ค่ะ อืม
ฉะนั้นก็เข้าใจแหละว่าถึงจุดจุดหนึ่งก็ต้องพยายามหาทำอะไรกันต่อแต่วันหนึ่งที่แบบเรามีโอกาสทำก็ต้องทำให้เต็มที่เนาะ
อืม ใช่แล้ว
อืม
นะคะอ่ะช่วงนี้เดี๋ยวเราเบรกกันสักครู่หนึ่งนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ามาอัปเดตข่าวสารกันต่อเป็นข่าวของคุณมาริยากับแฟนของเขาอาจจะเป็นยังไงติดตามช่วงหน้าค่ะ
ค่ะ อืม อยู่กันต่อค่ะ ช่วงที่ 2 ใน Pop News Daily นะคะ ช่วงนี้เอ็มมีข่าวของคุณมาริยามาฝากกัน แฟนคลับนางงามต้องฟังให้ดีเลย
ค่ะ
เพราะว่าเห็นเขามีการเปรยๆว่าแฟนหนุ่มนะคะ
อืม
อย่างพี่สิงห์วรรณสิงห์อยากมีเบบี
ค่ะ อาล่ะอืม
งานนี้จะได้ฟังข่าวดีหรือเปล่าต้องอัปเดตกันนะคะ ล่าสุดก็คือมีการโดนแซวว่าโอ้โหความรักครั้งนี้ทำให้ทะเลเนี่ย โอ้โหน้ำทะเลคือสู้ไม่ได้เลยอะค่ะ
เขาบอกว่าน้ำทะเลจากที่เค็มกลายเป็นรสจืดเลยค่ะคุณเอม
ใช่ ก็มีการโชว์ความเซ็กซี่ลงโซเชียลด้วยนะคะโดยคุณสิงห์ก็แซวว่าจะแซ่บไปถึงไหน
อืม อ่า
งานนี้ยอมรับด้วยว่ามีการคุยกันนะ เรื่องของการสร้างครอบครัวอยู่เรื่อยๆเลย เพราะว่าฝ่ายชายเนี่ยอยากมีลูก แต่ตัวของมาริยาเองอ่ะเธอก็บอกว่าเธอยังไม่พร้อมที่จะแต่งงาน ขอทำงานที่รักไปก่อนนะคะ โดยตอนนี้เธอกำลังสนุกกับการเป็นยูทูบเบอร์เพราะว่ากำลังทุ่มเทเลยอย่างมากในการทำงานเพื่อสิ่งแวดล้อมค่ะ
ตื่นเต้นมากค่ะ ไม่เคยรู้ว่าแบบงานหนักขนาดไหน การที่เราแค่คุยกับกล้องก็ยากแล้วค่ะ การที่เราต้องมาไปแต่ละที่เราก็ต้องคิดถึงมุมว่าคนดูจะอยากดูอะไรคิดอะไรแบบมันเป็นอีกมิติหนึ่งละค่ะ ซึ่งน่าสนใจแล้วก็ตอนนี้ enjoy กับมันมาก คือเหมือนเรียเหมือนกันเราก็ตอนนี้อายุ 30 แล้ว มันก็มีบางช่วงที่เราก็รู้สึกแบบเฮ้ยเราก็อยากมีลูกเหมือนกัน แต่ว่าพอเรามาดูสถานการณ์โลกสถานการณ์สังคมบ้างเราก็แบบคิดหนักเหมือนกันนะคะ แต่สิ่งที่ทำให้เราคิดหนักสุดก็คือ เรายังไม่ถึงจุดนั้นในชีวิตของเรา
แต่งก่อนไหมล่ะแต่งก่อน
เออยังค่ะ
ตรงๆเลยเหรอ
รอก่อนค่ะ ใช่อะคือมันมีหลายเรื่องจริง ๆ ในชีวิตที่เราต้องดูอะค่ะ ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องในอนาคตจริง ๆ ที่พี่ได้ข่าวมาจากไหนเนี่ยรู้ได้ยังไงวะ
ถามพี่สิงห์ไงถามพี่สิงห์มาไง
เขาคิดว่าเพราะว่าพวกพี่สิงห์ก็เหมือนถึงอายุที่เขาแบบพร้อมที่จะ settle down ด้วยเนาะ ก็ make sense อะแต่เราก็คุยกันเรื่อยๆเขาก็รู้ว่าตอนเขาอายุ30 เขาเป็นยังไงโอ้ยตอนนั้นเขาลุยแหลกมากเลย เขาก็เข้าใจเราแหละว่าเราก็ต้องมีmoment ที่เราก็ต้องลุยเหมือนกัน
ส่วนอีกหนึ่งแคมเปญนะคะที่แม่ปุ้ยของเราผุดขึ้นมาก็คือ Universe is You จักรวาลนี้คือเธอนะคะเขาก็มีการให้โหลดใบสมัครพร้อมมา
อืม
cover เป็น MUT ในดวงใจของเรานะคะ งานนี้ก็มีคน cover หลายคนมาก รวมถึงมาริยาก็เป็นหนึ่งในคนที่มีคนเข้ามา cover เยอะมากอย่างภาพที่เห็นตรงนี้นะคะ
อ่ะดูสิ อ่า
อันนี้ก็คือเป็น เราจำชุดนี้ได้อยู่เลยที่แบบสวยมากของมาริยานะคะ
ค่ะ
งานนี้มาริยาบอกว่าเธอก็ตื่นเต้นแล้วก็ชื่นใจมากๆเลยที่ได้เห็นแบบว่าแฟนๆนางงามเนี่ยเข้ามา cover เป็นตัวเองนะคะ ก็บอกว่าเป็นสิ่งที่น่ารักมากแล้วเขาก็อยากให้ใส่ให้เต็มที่เลย แล้วก็เดี๋ยวจะรอดูนะคะ
ดูสิอ่า
เราโอ้ยเมียตื่นเต้น cover คิดว่าการ cover เป็นอะไรที่ชื่นใจมากตั้งแต่ช่วงประกวดอะค่ะ ถ้าใครแบบใส่ชุดคล้ายๆ เราหรือทำอะไรคล้ายๆ เรารู้สึกแบบว้าวแบบแปลว่าเรา inspire คนนั้นอะมันเป็นสิ่งที่น่ารักมาก แล้วถ้าเห็นคนอื่นแบบแต่งตัวเป็น my sisters ของ MU น้ำตาลนัท นิ้งใครก็ตามค่ะก็รู้สึกดีใจเหมือนกันอะเอาจริง ๆนะคะ อยากให้เขาใส่ชุดที่เขารู้สึกมั่นใจมากสุด ให้เขาสามารถแสดงออกให้เต็มที่อ่ะก็แหละทำให้ถ้าเราเห็นว่าเขาสนุกกับมันสดชื่นกับมันดีใจกับมัน เราก็จะสดชื่นและดีใจเหมือนกัน
ดีเนาะคำว่าสดชื่นแล้วก็ดีใจคือไม่ว่าใครจะทำอะไรก็ขอให้ทำอย่างแบบมีความสุขแล้วก็เวที Universe is You เนี่ยเขาเปิดโอกาสทุกเพศทุกวัยนะ
ถูก ใช่ ใช่ที่สำคัญคือก็เหมือนเป็นการแบบว่าให้ทุกคนมั่นใจในตัวเองแหละเป็น
ก็ลองดู ใช
the best version ในของตัวเองมากที่สุด
่ ให้ relax นะคะและเห็นว่าผู้ชนะเนี่ยจะได้ตั๋วเครื่องบินบินไปดู
อืม
MU ด้วย
ใช่แล้วเนี่ยวันนี้ก็เลย cover เลยแต่ไม่รู้เป็นใคร <laughs> ไม่รู้ว่าเป็นใครอืม
เราเป็นใครอ่ะ คือจริงเอ็มอ่ะ คือจริงๆใจรักมาริยาแล้วก็อแมนด้าแต่หุ่นเรามันไม่ได้ไง
อ่า โอ้เราไม่ได้ส่วนตัวรักน้ำตาลชลิตา
ใช่ ได้อยู่
love น้ำตาลมากอยากแบบสับเหมือนน้ำตาลมากแต่ว่าทำเหมือนเขาไม่ได้จริงๆ
เลิศ
<laughs> นะคะ
<laughs> มาที่ข่าวต่อมาของเราดีกว่านะคะข่าวนี้ทำให้เอ็มยิ้มได้บ้าง
อ่ายังไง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 
ล่าสุดคุณ พลณวัฒน์ค่ะออกมาประกาศบอกว่าเขายังโสด
เออ น่า
นี่ก็เป็นที่เลงแล้วก็หมายปองของสาวๆหลายคนเหมือนกันนะคะเพราะว่าเขาก็คนถามบ่อยว่าเอ๊ะพลโสดไม่โสดตอนนี้ก็เลยยืนยันเลยนะคะบอกว่าเจ้าตัวยังโสดเพราะสนุกกับการใช้ชีวิตคนเดียวเล่นกีฬาออกกำลังกายได้ทำกิจกรรมที่ชอบนะคะพร้อมบอกว่าที่บ้านเนี่ยให้อิสระความรักเต็มที่
ค่ะ อืม
จึงยังไม่โฟกัสเรื่องความรักขอทำงานก่อนเดี๋ยวถึงเวลาคงมาเองพร้อมเผยด้วยนะเขาบอกว่าสเปคสาวที่ชอบเนี่ยก็คือคนยิ้มโลกสดใสอารมณ์ดีและเชื่อว่าแฟนคลับน่าจะเข้าใจค่ะถ้าเขามีความรัก
อ๋อโสดโสดครับผมโสด
จะบอกว่าโสดเต็มปากได้ไหม
เต็มปากครับเต็มปากเลยครับผมรู้สึกว่า เหมือนผมสนุกกับการใช้ชีวิตอยู่อะไรแบบเนี้ยแล้วคือแบบ ทุกวันนี้ผมก็สนุกกับการเล่นกีฬาออกกำลังกายextreme อะไรแบบเนี้ยคือผมรู้สึกว่าแล้วก็ทำงานไปด้วยรู้สึกว่าผมยังไม่ได้แบบขาดเรื่องของความรักเพราะว่าที่บ้านก็แบบให้ความรักอบอุ่นอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยสเปคของผมเหรอเป็นคนที่ ถ้ามองรวมๆก็คงแบบเป็นคนที่ยิ้มแล้วสดใสอะไร ก็เป็นคนที่แบบอยู่ด้วยแล้วทำให้เราสบายใจอารมณ์ดีอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ใช่แบบอยู่แล้วเครียดอะไรอย่างเงี้ยดีนะครับแต่ก็ไม่ถึงกับขนาดหัวเราะตลอดเวลาก็ไม่ใช่ฮะไม่ใช่แบบนั้นนะฮะ ไม่ผมเชื่อว่า FC ทุกคนคือเข้าใจผมถ้าผมเลือกใคร FC ก็คงชอบด้วย
ขออนุญาตได้ไหมคะพี่โซ
โอ้ยยิ้มสดใสมากแต่จริงๆอยากเปิดของตัวเองด้วยเพราะว่าสดใสกว่านี้
<laughs> โอ้ก็ขอให้เจอความรักที่ดีก็เชื่อว่า
นะคะ ใช่แล้ว
ถ้ามีความรักที่ดีแฟนคลับก็เข้าใจแน่นอนนะคะก็รอฟังข่าวดีของหนุ่มพลณวัฒน์ละกันตอนนี้ก็ติดตามผลงานเขาไปก่อน
อืม ค่ะ ได้เลยนะคะดูเขาลงอินสตาแกรมไปฟิตเนสแบบนี้เขาชอบการฟิตเนสนะคะ
ค่ะ คุณก็ดูบ่อยเลยอะดิ
ใช่ติดตามนะอ่ะเอาเป็นว่าช่วงหน้ามีอีกหนึ่งหนุ่มนะคะที่จะมาอยู่ในรายการกับเราแล้วก็มาขับกล่อมบทเพลงให้เราฟังในเช้ายามเช้าวันนี้
<laughs> ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเจอกับเขาเนาะคุณอั๋นเจษฎาในช่วงหน้าเห็นว่าจะมีเพลงสดๆมาร้องให้เราฟังกันด้วยค่ะ
นะคะ ใช่ ค่ะ พักกันสักครู่เดียวค่ะ
มองดู รูปที่เธอกอดฉัน เปิดมาดูข้อความที่เรานั้นเคยได้บอกว่ารักกัน ฟังเพลงที่เธอส่งให้ฉันทุกวัน ชีวิตฉันที่เหลือติดกับภาพจำที่มี เธอ วนแบบนี้ย้ำย้ำซ้ำๆให้จำเรื่องจริงที่ ไม่คุ้นเคยจากนี้ เธอหากต้องอยู่ต่อไปโดยไม่มีเธอ ก็คงไม่เหลือใคร วันที่เธอเดินจากฉันไปทิ้งไว้แค่เพียงร่างกายที่มันไร้หัวใจได้ แค่รอ ต่อไปอีกนานสักเท่าไร จะต้องร้องไห้สักแค่ไหน แม้รู้ว่าสายไป ก็ยังรักเพียงเธอ ได้แค่คนเดียว รักเพียงเธอได้แค่คนเดียว
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดี
ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่
สวัสดีค
โอ้โ
ะ
รับ
ห เช้านี้
เป็น อีกหนึ่งเพลงที่เรารู้สึกฟังแล้วเศร้าจังเลยเช้านี้
แต่
ครับผม
นะคะ
ว่าเอ็มฟังก็รู้สึกเคลิ้มนะ เพราะว่าน้องร้องเพราะมากแล้วก็เล่นดนตรีเพราะมากเลย
ค่ะ
ขอบคุณมากครับผม
อืม
แต่ว่า
ที่ผ่านมาเมื่อกี้ชื่อเพลงว่าอะไรคะ
ชื่อเพลงเรื่องจริงที่ไม่คุ้นเคยครับผม
ค่ะ
ก่อนอื่นเลยให้น้องอั๋นแนะนำตัวหน่อย แล้วก็ตอนนี้อยู่ค่ายไหน
ได้ครับ สวัสดีครับ อั๋นเจษฎาจาก Music Move Record ครับผม
อ่า
ที่เพิ่งจบไปเมื่อสักครู่นี้เป็นซิงเกิลที่ 2 ครับ
ค่ะ
ที่ออกกับทาง Music Move Record ชื่อเพลงเรื่องจริงที่ไม่คุ้นเคย
ค่ะ
อ
ครับผม
เรื่องจริงที่ไม่คุ้นเคยและเห็นว่าอั๋นเป็นศิลปินที่ทำเองทุกอย่าง
ืม ค่ะ
คือแต่งเอง
ใช่ครับ
produce เองด้วยใช่ไหมคะเล่าหน่อยว่าการทำงานเพลงนี้เป็นยังไง
ใช่ครับ จริงๆ เพลงนี้เป็น ก่อนที่ผมจะทำเพลงเนี้ย
ค่ะ
มีคอนเซปต์กับทางค่ายว่าเราอยากจะทำเพลงช้าเศร้าๆ ซึ้งๆสักเพลงนึงครับ
อืม
แล้วมันก็จะแบบผมก็ทำแบบเยอะมากเลยนะทำอะไรทำใช้เวลาทำมานานมากสุดท้ายพี่ที่ค่ายบอก
ค่ะ
ยังไม่โดนต้องเอาใหม่
อืม
ผมก็แบบโอเคเราก็เลยแบบกลั่นกรองความรู้สึกทุกอย่างออกมาแล้วก็ทำเพลงเนี้ยขึ้นมาเป็นแบบทำนองภายในวันเดียวเลยอะไรเงี้ยครับ
อ่าจริง
แล้วก็ มันก็ดูสดใหม่แล้วก็แบบดูสื่ออารมณ์ได้ดีฮะ
ค่ะจริงๆคนที่แต่งเพลงเอง
ค่ะ
produce เองปกติแล้วเขาจะเอาประสบการณ์ชีวิตของตัวเองมาแต่ง
อืม คุณเอาอีกแล้วคุณถามเรื่องส่วนตัวเหรอคุณโซ
ยังไงของคุณอ่านยังไงคะได้เอาเรื่องจริงในชีวิตตัวเองที่เคยประสบพบเจอกับเรื่องแบบนี้ไหมคะตื่นขึ้นมาลืมไปแล้วว่าจริงๆเธอเคยอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ๋อมีครับก็มีแบบว่าเราก็จะมี
อ่า
moment แบบว่าฝันถึงคนที่แบบเคยอยู่ข้างๆเราอะไรเงี้ยเราก็จะไป แต่ว่าเราเพลงเนี้ยเนื้อเพลงก็คือทีมงานของค่ายเนี่ยช่วยกันแต่งแล้วก็ผมก็เข้าไปออกไอเดียว่าแบบว่าโอเคเพลงเนี้ยผมเรียบเรียงมา
ค่ะ
feel นี้นะอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่ๆทุก
ค่ะ
อืม
คนก็ช่วยกันแบบเสนอไอเดียครับ
แสดง
ค่ะ
ก็ได้เป็นเนื้อเพลง
ว่าในส่วนของเมโลดี้กับ part ดนตรีคือเป็นอ่านทำ
ครับ เรียบเรียงแล้วก็ recording แล้วก็ produce อะไรอย่างเงี้ยทำเองครับ
อื
อืม
Recording ด้วยแต่
ม
ใช่
ในส่วนของเนื้อเพลงก็จะเป็นทีม Music Move เนี่ยช่วยกัน
ใช่ครับ
อ๋
ค่ะ
ถูกต้องฮะ
ครบเครื่องเนาะถือว่าเป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่ครบเครื่องมากเพราะว่า
อสุดยอดนะ แต่พี่โซเห็นเขาครบเครื่องแบบนี้เป็นนักดนตรีแต่จริงๆแล้ว
ยังไงคะ อ่ะ
น้องอั๋นเนี่ยเป็นวิศวกรด้วยเป็นโปรแกรมเมอร์
เรื่องจริงไหม เหรอคะ
ใช่ครับ
ใช่ไหม
คุณทำอะไรคุณทำการคีย์ข้อมูลต่างๆด้วยมีการคิดค้นโปรแกรมต่างๆขึ้นมาด้วยเหรออย่างนี้เหรอคะ
เขียนเว็บเขียนแอปอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
หรอ
ใช่ครับ
ซึ่งตอนนี้ก็คือยังทำควบคู่กันอยู่เหรอ
ใช่ครับเป็นเรียกว่าเป็นงานประจำแล้วกันครับ
เออ ค่ะ
อืมแล้วก็แบบเราอ่ะเรายังคือเราชื่นชอบดนตรีตั้งแต่เด็กๆเราก็
โอ้
อืมอืม
เลยแบบ โอเคงานประจำเราก็มีแล้วความฝันเราก็มีเหมือนกันเราก็เลยไม่ทิ้งใช่ครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ก็เลยทำทุกอย่างเรียกว่าทุกอย่างไม่ต้องหลายอย่างนะเรียกว่าทำทุกอย่างควบคู่กันไป
ใช่ ถูกต้องครับ
เนาะยัง
อ๋อจริงๆวันนี้มีหนึ่งหนุ่มอยู่ตรงนี้เตาะมากไม่ได้พี่โซเพราะว่าเรารู้จักกันมาแต่เด็กมากอ่ะ
ค่ะ อืม สำหรับเอ็มใช่ปะแต่พี่โจไม่
ไม่เคยเจอ
ใช่
เคยรู้จักไงถ้าพี่โจขอเตาะเลยได้
กัน
แล้วอ่านคือเก่งมาตั้งแต่สมัยพี่รู้จักแบบ10
ไหม
ปีที่แล้วเนาะที่เราเจอกัน
ใช่
อืม
ใช่ครับเคยเจอกันมา
ร้องเพลงเก่งตั้งแต่แบบสมัยเด็กๆเลยวันนี้เราภูมิใจมากที่เห็นน้องแบบเป็นศิลปินเต็มตัวเลย
อืม
อ่า
ขอบคุณมากครับ
นะคะอ่ะถามถึง feedback บ้างดีกว่า
อืม
ปล่อยเพลงออกมาแล้วประมาณยังไม่ถึงเดือนเนาะ
ยังครับยัง
อ่ะ feedback เป็นยังไงบ้างคะ
จริงๆก่อนหน้านี้ผมออกซิงเกิลแรกชื่อเพลง One Only You จะเป็นแบบเปิดตัวแล้วแบบใสๆอะไรเงี้ย
อืม น่ารักน่ารักแบบเออสดใส
ใสใช่ แล้วพอเพลงนี้มันเศร้ามันก็ดิ่งมากมันก็ฉีก
อืม
อืม
ฉีกเลยครับก็คือเหมือนกับแบบ คนที่แบบเคยติดตามฟังเพลงของอันก็จะแบบโหเพลงมันเศร้ามากเพลงมันเศร้าแต่เหมือนกับ
ค่ะ
อืม
แบบบางคนที่เคยฟังแต่แบบเพลงอารมณ์ดีจากอันอะไรเงี้ยมันก็จะแบบเฮ้ยอ๋อเสียงอันนี่ก็เพลงเศร้าเพลงช้าซึ้งๆได้เหมือนกันอะไรเงี้ยครับมั
อืม อืม
อืมแล้วจริงๆ
นก็ดิ่งมากเออ
จริงๆอ่านชอบร้องเพลงแนวไหนถ้าสมมติเป็นแนวที่เราถนัดเลยอ่ะ
ถ้าชอบส่วนตัวนะคือชอบแบบ
อืม
medium medium chill ๆสบายๆมากกว่า
อื
ไม่ถึง step นี้
<laughs> เออ คือเรา
ไม่ถึง step เศร้ามาก
ไม่ใช่คนเศร้าอ่ะเราไม่ใช่คนเศร้าใช่แค่นั้นครับแบบ
เออเออเออ เออ
มันก็ต้องแบบบิ้วเองเยอะเหมือนกันนะที่จะแบบว่าทำให้ตัวเองแบบมีอารมณ์ร่วมไปกับเพลงเศร้าอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อ่า
อ่า
ใช่
อ่ะจริงๆถ้าย้อนไปในเรื่องของเนื้อเพลง
อืม
อืม
เราเป็นคนแบบนั้นไหมคะเป็นคนแบบยึดติดกับคนที่เขาจากไปแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยมั้งไหม
อืม ผมเชื่อว่ามันก็มี moment หนึ่งที่เรารู้สึกว่าแบบ เหมือนเราเคยชินอะ
อืม
จริงๆผมว่ามันก็ตรงกับ concept เรื่องชื่อเพลงด้วยนะครับคือมันคือเรื่องจริงที่ไม่คุ้นเคยมันคือเหมือนกับแบบ
ค่ะ
อืม
ความจริงที่ผ่านมามันเคยเป็นอย่างหนึ่งใช่ไหม
อืม อืมอืม
พอแบบเราสูญเสียคนที่เรารักไปอ่ะมันก็เป็นความจริงอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันแต่ว่ามันเป็นเราต้องใช้เวลา
อืม
ทำความคุ้นเคยกับมันใหม่คือแบบ
อืม
อืม
พอจังหวะที่มันเกิดขึ้นมันก็คือเรื่องจริงที่ไม่คุ้นเคยครับมันซึ่งผมว่าจริงมันขยายความได้มากกว่าแบบแค่คนรักนะอย่างแบบ ช่วงแบบน้องหมาตัวแรกที่ผมเลี้ยงอ่ะเขาตาย
อืม
อืม
ไปอ่ะเสียใจมากแบบไม่ชิน
อืม อ๋อจริงจริงจริงมันจะผูกพันกับแบบสัตว์เลี้ยงพี่สองก็เป็น
ใช่คือแบบอ๋อฮะคือแบบ
ค่ะ
ใช่
กลับมาบ้านปกติน้องเขาจะอยู่ตรงหน้าบันไดหน้าประตูอะไรเงี้ยไม่มีแล้วนี่ก็เป็นเรื่องจริงที่แบบไม่คุ้นเคย
อ่า ค่ะ
ที่เราต้องพบเจอแล้วก็เป็นความจริงในวันนั้นอ่ะท้ายนี้ค่ะให้อ่านฝากหน่อยละกันตอนนี้มีคนดูทางบ้านอยู่ด้วยทั้งทาง
อืม
Facebook Live ของเราแล้วก็หน้าจอทีวีนะคะ
ค่ะ
ฝากเพลงนี้หน่อย
ครับผมสำหรับเรื่องจริงที่ไม่คุ้นเคยเนี่ยก็เป็นเพลงช้าเศร้าๆที่แบบ สื่อถึงอารมณ์ที่ดิ่งมากๆแล้วผมเชื่อว่าแบบ หลายๆคนอ่ะอาจจะกำลังอยู่ในมูดนี้แล้วก็ผมก็ตั้งใจทำเพลงนี้เพื่อที่จะแบบว่าเป็นตัวแทนของความรู้สึกนี้ให้กับทุกๆคนก็อยากจะฝากเพลงเรื่องจริงที่ไม่คุ้นเคยนะครับซิงเกิลล่าสุดจากอั๋นเจษฎาให้ทุกคนไปฟังแล้วก็ติดตามกันด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็คือติดตามกันได้ในนี่ไงช่องทางการติดต่อเห็นไหมทีมงาน
อืม
ใช่ใช่ใช่
เราเลิศ
ขึ้น
ต้อง
มาก
มาอย่างรวดเร็ว
มีช่องทาง IG ด้วย
เออปรบมือเลย
เลย อ่าแล้วถ้าสมมติ
แล้วก็
MV อยากดู MV Music Video มีเหมือนกันสามารถรับชมได้ที่ไหนคะ
ใช่ครับ Official Channel ของ Music Mood Record เลยครับผมใน YouTube
อื ม
ใช่ครับ
แล้ววันนี้พิเศษมากคุณโซเดี๋ยวน้องอั๋นจะร้องเพลงวอนแล้วก็มีพี่เอ็มกับพี่โซเต้นอยู่ข้างหลังด้วย
อืม เอาล่ะเป็นแดนเซอร์ล่ะอันนี้ชอบสุดเลยอันนี้ชอบทางรายการชอบสุดตรงนี้
อุ้ย
งั้นเดี๋ยวเราจะปิดรายการนะคะกับซิงเกิลแรกของน้องอั๋นที่ชื่อเพลงว่าเพลงวอนค่ะ
เลย อืม ค่ะ เขามีท่าไหมท่ายังไงคุณอั๋น
เตรียมนะคุณโซ ไม่
อุ้ยถ้าต้องไปดูใน TikTok ยากมากผมเองยังเต้นไม่ได้เลย
โอเคโอเค เดี๋ยวเราจะค่อยๆไป
<laughs> ลองดูนะครับ
พวกเราสามคนต้องลาไปก่อนนะคะวันนี้ สวัสดีค่ะ
พบกันใหม่พรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ
Look into my eyes ว่าวอนให้เธอได้รู้ ว่าฉันไม่เคยรักใครมาก่อน Only you เธอคงไม่ใจร้ายหายไปทำเป็นไม่รู้ ขอให้เธอรับฟังฉันก่อน Only you Look into my eyes วอนให้เธอ